GED คืออะไร ทุกคนที่อยากจบม.6 ฟังทางนี้ GED ก็คือ General Education Development เป็นวุฒิการศึกษาของประเทศอเมริกานั่นเอง เทียบเท่ากับวุฒิมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของประเทศไทยทั่วไป แล้วก็สามารถยื่นเข้าไปเรียนมหาลัยที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้ว GED เขาสอบอะไรกันบ้างนะ มีสอบด้วยกันทั้งหมด 4 วิชาด้วยกัน 1. Mathematical Reasoning ก็คือเป็นเกี่ยวกับวิชาเลขนั่นเอง 2. Social Study Social Study นี่ก็จะเกี่ยวกับสังคมที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โลกนั่นเอง 3. Reasoning through Language Art หรือ RLA คือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ 4 ก็คือ Science วิทยาศาสตร์ทั่วไป มีทั้งหมด 4 วิชา ถ้าเราสอบผ่านแล้วก็ผ่านเลย จบม.6 ทันที แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย